สวัสดีจ้า มาจ้า กินขนมจีนอีกแล้ว ของมัก เบิ่งจ้ะ ขนมจีนน้ำยาป่า น้ำยากะทิ ใส่ลูกชิ้น ตีนไก่บ่ได้เอาออกมา มันแช่แข็งอยู่ ขี้คร้านรอ นี่ก็สิเป็นถั่วงอกใส่ถุงไว้ ล้างแล้ว ใส่ล้างใส่ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ เบิ่งผักนี่จ้ะ สิบโมงเช้า เอ้อ สิบโมงครึ่ง เมืองไทยเราก็สิสามโมงครึ่งเนาะ อืม อืมเหี่ยซะละ ถาดพู้นเดะนี่จ้ะ บ่แม่นจานเดะนี่ จานอยู่หั้นจานถาด <laughs> มาเด้อมากินนำกันจ้า อยู่นี่ยามไก่เฮ็ดน้ำยาขนมจีนไก่สิเฮ็ดไว้หลายหลายเด้อจ้ะ แล้วบัดนี้ยามนั้นไก่ก็สิตักใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็อัดช่องฟรีซไว้ ยามอยากก็เอาออกมาวางไว้ให้ละลายน้ำแข็ง แล้วก็มาเฮ็ดกิน เพราะว่าบางเทื่อ บางเทื่อไอ้บ่ได้ไปร้านไทยทุกมื้อจั่งซี้นะ ถ้าสมมุติว่าถ้ายามเฮ็ดจั่งซี้ก็เฮ็ดหลายหลายเลย เฮ็ดแล้วก็ใส่ถุงอัดใส่ตู้เย็นช่องฟรีซไว้ ยามอยากก็ออกมา มันก็ปกติคือเก่าเด้อจ้ะ ถ้าเราอยากใส่ตีนไก่ใส่ลูกชิ้นใส่หยังจั่งซี้ เราก็ซื้อมาใส่เพิ่มได้ อยู่ต่างประเทศก็สิเฮ็ดกินแบบนี้จ้ะ เพราะว่าอย่างไก่จั่งซี้ อย่างไก่จั่งซี้ก็อยู่ไกลร้านไทย ถ้าแฟนบ่อยู่ก็บ่ได้ไป บ่ได้เข้าไปทุกมื้อ แล้วบัดนี้วันอาทิตย์เขาก็ปิด แต่ว่าของบางเที่ยก็บ่ได้มีทุกมื้อเดะ เพราะว่าหยังของมาจากเมืองไทยนี่สิอาทิตย์ละครั้ง บางร้านก็มาวันอังคาร บางร้านก็มาวันพุธ เพราะว่าถ้าไปเห็นอิหยังจั่งก็ซื้อไว้ อย่างผักจั่งซี้ก็มาอาทิตย์ละเที่ย ไก่ก็สิไปยามผักเข้ามาใหม่ใหม่ สดสด บ่คือบ้านเราบ้านเรามีตลาดหมดมื้อตลาดเช้าตลาดแลง โอ๊ะ เป็นหวัด อากาศเริ่มเย็นแล้วจ้ะ มื้อนี้ มื้อเช้านี่สิบ สิบสององศา แต่ว่าตอนนี้สายแล้วก็แดดออกก็สิบแปดแล้วจ้ะ มื้อนี้ร้อนอยู่ ลูกสาวก็ไปโรงเรียน แฟนไก่ก็จะออกไปข้างนอก ไปเบิ่งงาน ว่าสิติดรถออกไปนำเพิ่นอยู่ ก็ไปเล่นในเมือง ปาปริก้ากินกับขนมจีนแซ่บๆเด้วิตามินหลาย ลูกสาวมักกิน อืม บ้านเราหากินง่าย คิดหยังบ่ออกก็ขนมเส้นนี่แหล้ว ก๋วยเตี๋ยว <laughs> มื้อนี้ลมนะจ้ะข้างนอก เดี๋ยวมื้อใดบ่ลมไก่สิพาไปซีดปลา ปลาหลายหลายอยู่น่ะ ไก่ใส่เบ็ดพวง ดึกลงไปนี่ขึ้นมาเป็นสิบ ถ้าซ้ำกินเนี่ยเที่ยเดียวสองเที่ยอะ ปีที่แล้วได้เป็นร้อยโล ปลาซาบะ เอามาเฮ็ดปลาทู ปลาทูนึ่ง ปลาทูเค็ม อาบใส่ช่องฟรีซไว้ แช่แข็งไว้ แต่กี้ <coughs> ไก่มาใหม่ใหม่ ไปตกปลาเนาะ ตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วมันหนาวหลาย ทะเลเป็นน้ำแข็ง ไก่ไปตกปลานี่ ไก่สิมี อั่น เครื่องไปเจาะจ้ะ ไปเจาะไปกับแม่ ไอ้ ไปเจาะเจาะแล้วก็เป็นรูลงไป เป็นรูลงไปแล้วบัดนี้ก็เอาเบ็ดน้อยน้อยคือเบ็ดเด็กน้อยเล่นน่ะจ้ะ หย่อนลงไป ปลาก็กินขึ้นมา ปลานี่ตัวละเป็นสองโลสามโลพู้นเดะจ้ะ ปลาทะเลอยู่เนี่ยแซ่บแซ่บ เบิ่งแต่เนื้อปลาข่อเราอยู่นี่เขาเอิ้นปลาทดเนาะ โตบักใหญ่เดะ ถ้ามันโตใหญ่อีหลีนี่ซุมเรือเพิ่นออกไปนี่ก็โตหนึ่งก็เป็นห้าโลสิบโล แต่ว่าไก่บ่ได้ออกไปไกลไก่ก็จ่อน้ำแข็งอยู่ใกล้ใกล้บ้านจ้ะแล้วก็ไอ้หย่อนลงไปดึงขึ้นมานี่โตหนึ่งเนี่ยโลกว่าสองโลกว่าสามโลพู้นเดะจ้ะโตบักใหญ่ บัดนี้มาเฮ็ดปลาแดดเดียวเอามาต้มยำเบิ่งซะเนื้อมันคือเนื้อปลาข่อน่ะแซ่บแซ่บ หย่อนลงไปดึงขึ้นดึงขึ้นเลยเด้อจ้ะ แต่ว่าหลายปีแล้วน้ำบ่เป็นน้ำแข็งทะเลบ่เป็นน้ำแข็ง บ่กล้าลงย้านตกปุ๊บลงไป บ่ค่อยหนาวตั้งแต่เขาว่าไอ้ ภูเขาน้ำแข็งละลายก็ บ่ค่อยบ่ค่อยหนาวแล้วก็แล้วก็บ่ทะเลบ่เป็นน้ำแข็งมีปีนั้น สองปีแรกที่ไก่มาน่ะทะเลเป็นน้ำแข็งตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว หิมะนี่สูงท่วมหัวมันได้โดดลงไปนี่หายลงไปในหิมะเลยเด้ หิมะข้างทางนี่สูงคือจั่งเราเข้าไปในถ้ำในอุโมงค์เนี่ย เดี๋ยวนี้บ่ค่อยหลาย ต่างประเทศก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเหงา เห็นหมู่เพิ่นเฮ็ดคลิป พอได้มีหมู่คุยก็เลยเฮ็ด ถ้าลูก ไปโรงเรียนแล้วสามีไปเฮ็ดงานแล้วก็เหงาอยู่บ้านกับแมว ก็เฮ็ดงานบ้าน ห่าลางเที่ยมื้อใด เฮ็ดอิหยังแล้วแล้วไก่ก็ออกไปผ่าฟืนผู้เดียว ที่แฟนเพิ่นตัดทิ้งไว้ให้ไก่ก็ไปผ่าผ่าท่อนน้อยน้อย เป็นคนอยู่ซื่อซื่อบ่ค่อยเป็น เบื่อ พออีกจักหน่อยนี่หน้าหนาวหิมะลงนี่อยู่แต่ในบ้าน พอหน้านี้อยากเฮ็ดหยังเฮ็ดเลย อยากไปเที่ยวไสไป จักหน่อยนั่งหนาวอยู่ในบ้านแหล้ว เบิ่งหน้าต่างหิมะตก ถ้าสิออกไปจักว่ารองเท้า จักว่าหมวก จักว่าถุงมือ เสื้อกันหนาวสองชั้นสามชั้น แต่ว่ามันก็ดีอยู่ อั่น ไก่ก็มักอยู่เดะ หน้าหนาวได้เล่นหิมะ ออกไปเล่นหิมะกับพาลูกไปเล่นหิมะ แช่หมู แช่เบียร์ แช่อาหารนี่บ่ต้องเอาเข้ามาแช่ตู้เย็นเด้อจ้ะ ยัดในหิมะหน้าบ้านเลย คลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิเบื่อ ถ้ามันเบื่อแต่แรกล่ะบุ มาเฮ็ด อั่น คลิปใหม่เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า กดไลก์ให้แหน่ มื้อนี้ก็แค่นี้เนาะจ้า บ๊ายบาย